แม่เปิดตัวพี่สาวแตงโมขึ้นเวทีอ่านประวัติน้องสาว เมื่อวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมาที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพในพิธีไว้อาลัยแตงโมเป็นวันที่ 2 ก่อนเข้างานได้เปิดลงทะเบียนผู้เข้าร่วมงานไว้ล่วงหน้าพร้อมจัดมาตรการป้องกันโควิดโดยผู้เข้าร่วมงานต้องตรวจ ATK ก่อนคุณแม่พนิดาคุณแม่ของแตงโมกล่าวไว้อาลัยตอนหนึ่งถึงประวัติของแตงโมว่าได้ตั้งชื่อแตงโมมาตั้งแต่เกิดเพิ่งเปลี่ยนชื่อเป็นนิดาโดยน้องอยากให้ของขวัญคุณแม่ด้วยการขอยืมชื่อแม่พนิดาโดยเอาแค่ชื่อนิดามาเป็นชื่อจริงและชื่อกลางจากนั้นคุณแม่พนิดาได้เปิดตัวคุณพนุชดาศิระยุทธโยธินพี่สาวของแตงโมขึ้นมากล่าวประวัติของดาราสาวตั้งแต่เรียนจนถึงเข้าวงการบันเทิงระหว่างอ่านประวัติยังได้เปิดวิดีโอในรายการคุยแซ่บโชว์ที่แตงโมได้ไปออกพร้อมกับคุณแม่เป็นบางช่วงบางตอนของรายการที่พูดถึงอาการซึมเศร้าจนต้องรักษาอยู่ในห้องจิตแพทย์ถึง7วันจึงตัดสินใจโทรหาคุณแม่แล้วบอกว่าตัวเองไม่สบายจากนั้นคุณแม่ได้มาเยี่ยมและเปิดใจคุยกันเป็นครั้งแรกจึงรู้ว่าคุณแม่รักเธอมากและยังมีอีกหลายเรื่องที่ตนไม่เคยรู้ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ